ควบคุมอย่างเงี้ยมาแล้ว อืม มันมองไม่เห็น <laughs> นี่มันคือจริงๆกำลังขึ้นนะครับนะถ่ายทอดไปด้วยถ่ายทอดตอนนี้มีคนดูคุณศูนย์คนอยู่ไม่ก็มีคำใครเข้าไปดูเลย
มืดอ่ะ
มันไม่พี่ถ่ายรูปไม่ได้มันมีอันนี้ด้วยมาถ่ายรูปพี่ก็ทำไม่เป็นไง อันเนี้ย
ก็กดนี้
อันนี้อ่ะ
นี่มันจะขึ้น นี่ขึ้นเลยเลยวะ นี่มัน snap ผมถ่ายต้นเยอะแล้วลบไปเลยได้แหละต้น snap ภาพมืด ต้นกล้องไม่เปิด ก็ทำขึ้นเน็ตคนนู้นกล้องจะเห็นป่ะต้นลองไปลองดู
ลองเครื่องนี้นะว่าขี้เกียจเข้าอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้พี่ต้น snap ถอดไปแล้วต้องลบออกเรคคอร์ดมันโง่ไปแล้ว
เนี่ยมันมาแล้วอ่ะเราลองเมื่อลองไปดูเข้าลองดูเข้าของช่อง SMR เนี่ย
เปลี่ยนไป ขอให้เธอเข้าใจ
ไม่ใช่ SMR น่ากำลังเผยแพร่โดยสุชาติศรีสุวรรณ ไหนวะอยู่ไหนวะ มันขึ้นมากำลังเผยแพร่เราจะดูตรงไหนวะ
โล โลเนี่ยก็มีเสียงเอ็มเนี่ย มันก็ว่ามีเสียงทำไม
เนี่ยมันบอกเลยว่ากำลังเผยแพร่อยู่นี่
กล้องผมก็เปิดแล้วเนี่ยเจอ
เนี่ย
เข้าไปดูดิ
ไหนวะ
คุยกับลูกค้ากันได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยว เขาศึกษาอะไรเลย อ๋อเมื่อสักครู่ที่โทรมา
เอาเลย ต้องไม่ต้นเสียไปเนี่ย
เสียว่า ไม่เคยได้ใช้เลยนะ
รู้เหมือนกัน
โอ้โหเห็นสินค้า
เครื่อง
มันให้มันเรายังมองหาช่องไม่เจอเลยแต่ว่ารูปมันเผยแพร่อยู่เนี่ย มันไม่มีอยู่เลย
สวัสดีครับเป็นเซนมาร์คครับ ฮัลโหลครับ ครับรุ่นไหนครับ ครับผม2,200 บาทครับ ยี่ห้อซินโบครับ ครับผม อ๋ออ๋อมีแต่โอนตังเข้ามาครับแล้วก็ส่งให้ครับพี่ ครับ มีสาขาเดียวที่บางบัวทองครับเปิดมา15 ปีครับครับผม ถ้าคุณพี่โอนวันนี้วันอะไรครับวันพุธใช่ไหมครับผมก็ไปส่งออกพรุ่งนี้พฤหัสน่าจะได้มาวันศุกร์ครับ อ๋อผมมีทั้งสองแบบครับถ้าเป็นตัวซินโบเนี่ยคุณภาพมันจะด้อยกว่าหน่อยครับ2,200แต่ถ้าเป็นของบราเธอร์เนี่ยจะ2,800ครับตัวลงตัวล็อกอะไรก็จะแข็งกว่าการดูดอะไรก็จะดีกว่าครับแต่รูปร่างเครื่องอะเหมือนกัน ใช่ครับผมแต่ว่าของบราเธอร์ทำคุณภาพดีกว่ามากครับผม ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ครับแต่ตอนนี้ถ้าเป็นใช่ครับที่ถ้าซินโบ อ๋อครับก็เข้ามาดูที่ร้านได้ครับไม่มีปัญหา อ่าอยู่เส้นบางบัวทองตรงบิ๊กคิงบางใหญ่ครับฝั่งออกสุพรรณนะครับครับผมขาออกครับพี่ อ๋อ ได้ครับมาวันไหนครับพี่ ครับผมแถวบิ๊กซีถึงบิ๊กซีแล้วโทรถามอีกทีก็ได้ครับเพราะมันผมอยู่ในหมู่บ้านบัวทองครับต้องเข้าหมู่บ้านมาหน่อย ครับ ถ้าผมส่งตัวนี้ฟรีครับผม ครับ ก็จะมีซินโบ2,200บราเธอร์2,800ครับขนส่งฟรีทั้งสองตัวครับผม แม็กคัมพอๆกันครับมันอยู่ที่ประมาณ0.45ครับผมครับผม ครับก็ลองดูครับพี่ครับถ้าโอน วันนี้ก็โอนเสร็จก็แจ้งทางนี้ได้เลยครับที่อยู่ส่งของอะไรพวกนี้ครับแล้วพรุ่งนี้ผมก็จัดส่งให้ครับพี่ หรือถ้าเข้ามาที่บริษัทก็มาซื้อที่หน้าร้านก็ได้ครับพี่ อ๋อ ได้ อ๋อ ไม่มีไม่มีแต่พี่มีที่นี่สาขาเดียวแต่ถ้าจะมาเข้ามาดูเข้ามาได้แต่พี่ก็ซื้อจากหน้าร้านได้เลยครับผม อ่า ครับพี่ได้ครับผมครับ ต้นรุ่นอะไรบางทีในคอมมันมีภาพอยู่แล้วถ่ายไปเยอะ รุ่นอะไร
600 i
600i
600 SI 600
600hi ไม่มีว่ะไม่ได้เวอร์ชัวไปถ่ายมานู้นเนี่ย เป็นตัว demo ตัวหนึ่ง
เอ็มมีคนลูกค้าถามมาคือคนที่
แล้วไม่พอไปเลยอะ
ตอบนี้ก่อน
ต้องส่งรูปเหรอ
ID เขาให้มามัน add ไม่ได้
ไหน
หาไม่เจอ ก็เลย
เราคุยเขาอยู่แต่ไอ้นี่อยู่ครับ
แม่พี่จะส่งจากเครื่องนี้ไปเลยไงเลยต้องส่งเข้าเลยก่อนแล้วก็ส่ง
อ๋อ ขอทราบชื่อคุณเซียไม่ได้ค่ะต้องตอบเกมมาคุย เราถามเยอะ แชร์เลย แชทแชทแชทเราเลือกแชทถ่ายให้เขาคุยกับเขาเลย E P P P
แล้ว
ต้องไปแชร์เขาเองไหม
อ้าวเออลืม
เอาไว้ไว้แล้วไว้เอาไว้ ไอ้เขาออกไปต้นเมื่อกี้แหละแล้วก็กดแชร์ออกไป
เราก็เลย
แล้วเข้าไป
อ้าว
เลยคนรูปก่อนแชท แชท
นะ
เรียบร้อยอ่ะเขาต่อ จะมีฝากติดด้วยไหม ชอบชื่อคุณเซลคุณเซล
หรือ ETC ในวันพรุ่งนี้ค่ะที่ว่าค่าตัวเพียง95.5ถึงพรุ่งนี้ค่ะ ต่อเลย